โทษครับ กดไหน สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านครับ อยู่กับช่อง เจ๊ แอม วันนี้ เจ๊ แอม จะมาซื้อโทรศัพท์ใหม่บอกว่าจะทำเพื่อ FC ทุกคนเลย เพราะว่าโทรศัพท์เครื่องเก่า memory มันเต็มมันแค่128 กิก ใช่ไหมเธอมัน128 กิกหรืออะไรนะ
64
64มันบันทึกวิดีโอได้ไม่ถึง10วิเอ้ย10วิดีโอ10คลิป ก็เลยจะมากดตังค์เพื่อจะไปซื้อใหม่อ่ะเดี๋ยวเราดูตอนที่ไปซื้อนะว่าจะซื้อรุ่นไหนไหนเจ๊กดมาเท่าไหร่มาดูดิว้าเจ๊คือเงินหลายเถอะวะ <laughs> อ๋อมันแบงยี่ <laughs> เงินเยอะแต่ว่า
หมดแล้ว
บัดย่ำเขาเซเว่นฮะเอาเงินมาบัดย่ำซื้อโทรศัพท์เงินเจ้าของคือหลายแท้
เงินเดือนค่อยออกเดี๋ยวก็มา
นี่มาดูว่าจะไปซื้อร้านไหนจะถามร้านเจ้าเก่าอีกบ่ถามก่อนไหมถามเจ้าเก่าดูก่อนไหม
ไป AIS
ฮะ
ไป AIS
อ๋อเอส
เอ้าสวัสดีครับพี่
ฮะ
สวัสดีครับ
อะไรนี่
โอ้ใส่
ทานมือสองเดี๋ย
<laughs> โอ้กัดหัวไว้ครับยันมันระเบิด
เจ อ๋อ
ครับเอามาเก็บไว้
นี่เจมมารุ่นนี้เจม
เออมาเลยครับมาเลย
เพิ่นจะเป็นยูทูบเบอร์เพิ่นอยากได้โทรศัพท์เครื่องใหม่เนี่ยเอาเครื่องนี้เนี่ยหน้าจอไม่เหมือนใครโอ้เจ๊คนสวยซื้อโทรศัพท์จะหาเครื่องนะ
ซื้อคนมาอ๋อไม่ใช่
ครับ
อ๋อน้องเปลี่ยนเมียใหม่อีกแล้ว
เมียนเมียมาอีกแล้ว
ไปทำอะไรมาทำจำปาก
ไปเฮ็ดอีหยังใหม่
โอ
มาอีกแล้วเนี่ย
้ยเจ้าของร้านโทรศัพท์ก็ได้เมียใหม่ดอกสวยขึ้นมาคัก
ครับผมเสร็จแล้วครับไปจัดที่ไหนมาครับเนี่ย
หุ่นน่ะ อุ้ยเว้าคือ
ฮะ
ไปจัดเครื่องที่ไหนมาครับเนี่ย
ไอ้นั่นโปรซื้อความโปร
รายเดือน เป็นไงบ้างครับธุรกิจกิจการน้ำสรัมครับผมโปรโมทให้ผมหน่อย
อันนี้ไงร้านโทรศัพท์ร้านพารวยโมบายครับ
เสือท็อปแท็ป
ขายให้ตะปูนถึกๆขายให้ข่อยขายแพง
โอ้ยขายถือปะครับ
เออ
ขายแพงพะนะ
ขายให้คนที่แนะนำนี่ขายแพงแพง
ขออนุญาตใช้คำพูดใหม่นะครับผมไม่ใช่นะครับเสียท็อปแท็ปเขาก็พูดแซวผมไปอย่างนั้นแหละครับผม สวัสดีครับเชิญครับคุณลูกค้า
เออ
เคสฟิล์มก็มีนะครับ
เอาเลยเธอ
แค่พอใช้งานป่ะครับ อะไรครับ Pro Max ป่ะครับ
ไอโฟน 10ไอโฟน10
12
10 XS Max
iPhone 10 X
ไอ้ 500ก็มีป่ะ
512ผมมีแต่ Samsung ครับ Samsung Note
เอาอันนี้มีป่ะล่ะไอ้ F X Max อีหยังเนี่ยที่ว่าเนี่ย
เองแม็กมีสูงสุด256ครับ
256เจ้าบาทเลยมึงดู
ครับผม 512 ผมมีครับ
เอาเครื่องนี้เทิร์นได้บ่นี่ที่กล้องมันนั่นนี่
โอ้ยอันนั้นผมหักกล้องนะครับ ต้องรีบขายนะครับนี่ ให้ผมต้องมาเปลี่ยนเลนส์กล้องใหม่ครับ
สิเทิร์นสิเทิร์น
แบ่งหลอกเลยเด้อ
ตัวนึง
กล้องมันบวมเนี่ยของผมอ่ะเนี่ย
แมนครับ
ทุกคนย่อมไม่เคยเห็นมาก่อนกล้องบวมไม่ใช่ฟิล์มนะครับบวมเลยนะนี่นะ
เกิดจากทำการไร้
ไลนาน
นานเกินใช่ครับผม
เห็นจังไรบ้างเนี่ย
รับได้เต็มที่ไม่เกิน12หรอวันนั้นผมบอกไว้เท่าไหร่
เฮ้ยเดา
ไม่17ไม่ให้แล้วมันหักตัวนี้ด้วย
ฮะ
ถ้าสวยๆ17ผมให้ได้
โอ้บ่ขายเก็บไว้นี่ละ
แต่มันแบบ
ซื้อมา50,000 บาทพ่อค้าให้ 12,000เอง
แม่ครับ 256
5 หกก็ให้ราคาเพิ่ม
ซื้อมา50,000ไอสตู
เออ 50,000บ่ทอนจากบาทนี่เครื่องนี่
49,000
พ่อค้าจะให้ผมแค่12,000นี่ไหม
49,000
คอยเอาไว้แต่ถืออ่างคนดีกว่า
เอ้ยครับผม
มีบ่นี่มือสองนี่จักบาทนี่
มือสองมีครับ 19,900 ครับผม
ฮะ เทิร์นไปเลยเทิร์นกันไปเลย
19,900 ถ้า turn กันต้อง พี่ท็อปแท็ปต้องเพิ่มตังค์ผมนะ
เอาก็ยังว่าเทิร์นกันบ่ทันสิเอิ้นโตนกันติเทิร์นกัน
โอ้ ยครับผม
มันเป็นจักบาทเอา ฮะสมมติว่า
ถ้า turn นะมันก็ต้องเพิ่มส่วนต่างประมาณ 3,000 กว่าบาท 4,000 นะครับ
เออใส่เอาเครื่องมาเบิ่งดู
อันนี้ ถ้ากล้องสวยนะผมให้ได้17ครับผม
ไหนเอากล้องมาดูสิ อันนี้มัน256ผมที่ความจำมันแต่ตอนนี้ยังเต็มอยู่
256 256
เออประมาณอันนี้ห้าเท่าไรก็เครื่องนี่
256 จิกครับ
ตัวเนี้ย
แมนครับบอแมน128นะครับ
เท
256ครับผม
มัน528ได้ไหมเท เปิดเบิ่งดีๆ
256 ครับลูกค้ารบกวนใส่ password ให้ผมหน่อย
เอามันเต็มแม็กเลยเด้อล่ะเครื่องคันนี้ เครื่องตัวนี้
อุ้ย นี่
เครื่องตัวนี้มันเต็มแม็กหรือเปล่าแม่นติฮะ
S9 พัด
ฮะเอ้ยกดเบิ่งดู นี่ ดูที่ว่ามันเท่าไหร่
ครับ
นี่ไง
256 จิกะไบต์
526 กิกะไบต์
256
<laughs> เท่เครื่องของเจ้ามาเบิ่งดูกล้องบวมบ่
เอาผมแล้วเนี่ย
ฮะ
เดี๋ยวเครื่องผมเอาสีไหนครับ
นั่นเพิ่นสิย่างไปเอามาอีกเด้บัดนี้
ไม่ผมก็เดินเอาเนี่ยแหละเนี่ยแต่ว่าอันนั้นมันแค่64มันน้อยครับ
<laughs> นี่เด้ของเจเด้ของพี่เธอคือบ่เอานี่เธอเอา
สีน้อย
สิซื้อนำเราเหรอเธอเอาไหม
พออยากได้รุ่นไหนไหมครับ
เนี่ยที่เพิ่นซื้อไปแล้วเพิ่นสิเทิร์นเอาได้บ่ซื้อไปจากนี่บ่แม่นติ
เทิร์นได้ครับผม
เธอออกมาเบิ่งดูมันสิหลายเครื่อง มันสิหลายเครื่อง
อันนี้ผมต้องลอกใหม่ครับผมเปลี่ยนใหม่ดีกว่าถ้าขายตามสภาพมันขายยากครับ บิวใหม่ทำการเลเซอร์ใหม่
เอาเว้ากันเป็นกันคันเทิร์นไหมเติมจักบาท
เพิ่มผม 3,000 แล้วครับ
โอ
แม่นครับผมก็รับไว้17นั่นแหละแล้วเพิ่มผม
้
3,000 ผมก็ต้อง ไม่มันเป็นเนื้อแมท
เพิ่มอีก3
เราต้องเอาฟิล์มด้า
พอกันเป็นกันไป เพิ่ม1,500ไปเนี่ยโฆษณานี่เพิ่นมาเบิ่งบักหลายให้ค่าโฆษณาในติ
ไม่ผมขายมือสองอยู่ 19,900 ครับถ้าผมรับเสี่ยท็อปแท็บ
1,500ให้ยูทูบเบอร์บ่ได้ติโฆษณาให้
18,400 วู้ผมก็ขาดทุนเนี่ย
ก็ยังว่าลดให้ลดเครื่องนั้นให้ โอ้ยหน้าจอดีๆเป็นตะกล้องนั่นแหละ
ขออนุญาตถ่ายรูปหน่อยนะครับ
เออเอาถ่ายแล้ว สิได้เทิร์นเลยมื้อนี้
ต้องเคสหน้า
ผมเพิ่งของถ่ายนะครับว่าเป็นแอป
โอ้ สรุปแล้วไม่ได้โทรศัพท์เลยพ่อค้าไม่มี iPhone กับว่ามีพี่น้อง หายาก
iPhone มีแต่ว่ามันขายราคาเทิร์นกันบ่ได้ไหมครับ
อันที่ยังเครื่องสีฟ้ามันยังไง
ตัวนั้น
64 จิกเด้
แมนครับ64ครับ21900เป็นราคาเดิมครับผม
อ๋อ
ราคาทุกมือนี่ก็ขายอยู่ 19,000 19,900 ครับ
ถ้าทำคลิปเป็นมืออาชีพนี่64
ไม่พอครับ
ไม่พอ ต้อง 256อย่างเดียว
สำหรับ คนสมัครเล่นอันนั้นได้ครับผม
ที่เราเก็บ
แต่สมัครเล่นก็ยังเต็มเนาะ
แม่นครับ ไล่แล้วไล่อีกอยู่นั่นแหละครับผม
เพราะบางทีเขาพอคลิป
ลบแล้วลบอีก
เขาพอสถานการณ์คลิปเด็ดเขาต้องเก็บไว้หลายๆเด้หลายๆคลิปเรียบร้อยเลย
ครับ
เรื่อง
เหมือนข่าวรถไฟเนาะอ๋อตาย18ศพ
เท่าไรก็
18ครับ
อันนี้เพิ่งไปเจอจังๆหาศพอยู่สี่แยกกันหนองไห้
นอนอันนี้อนาถแล้วเนาะเนาะ
ที่ว่ารถไอ้พ่วงใส่กับรถกระบะ รถบักเทรลเลอร์ข่อยได้ออกฮอด
เรียบร้อยแล้วผมว่า
มื้อนี้มันจะกี่เกาะพี่
ข่าวช่อง3 ตัว
ครับ standard 3264ครับ
นี่ค่ะเป็นตัวนี้3,990อันนั้นเป็นตัวโชว์ราคามันลดแล้วเหลือ3,990
128 เนี่ยครับ
อันไหนจะกี่กะ
32
32
โอ้ยก็หน่อยแท้
บ่พอป่ะครับ
เอาก็แค่นั้นเหรอ
อัน 64กับดาวน์โหลดบ่ได้อยู่ไหม
ไม่
นี่64ตัวนี้ Oppo
ที่เจ้าถือมาว่าหันมันรุ่นใดก็
Samsung S10 Plus ครับ
ความจำเท่าใดหัน128
128จิก ครับบ่พออีกครับ
เอาตัวนั้น
เอาตัวนั้นก็ได้ครับ
เท่าใดน่ะ
บ่แล้ว128นี่ไง
เอาหลายกว่านั้นบ่มีติ
อ่ะ บ่มีครับมีแต่ Note 10 Note 10 Plus 256นะราคา
ก็มีตัวนั้นแหละค่ะ
เท่านั้นละที่เจ้ามา
ยังสูงครับ 19,900
เอาตัวมันก็ลด10พัดนะแบงค์ เออมัน S10 พัด
เออ เอ็ด
แม่นครับ
โน้ต10พัทเท่าใดก็ราคามึง
19,900 ครับ
19,900
แม่นครับบวกค่าน้ำมัน200ผมก็เลย
เอาอีกแล้ว
<laughs> นั่นแหละครับ
ย่างยองออกจากที่นี่ก็บวกค่าน้ำมัน
บ่มีครับในสารคามบ่มี
บ่ทันได้สตาร์ทรถอยู่
<laughs> ในสารคามบ่มีครับ
ของพี่คนนั้นโน้ตเก่าก่อน
คือสิเอาโน้ตแบบดินด่วน
แมน 256ไอ้256ครับ ความจุ
256ได้บักหลายเลยเด้โน้ต 10
หลายครับผม
ของเราอย่าง
เขาสร้างมาไว้เฮ็ดวิดีโอล่ะโน้ตอ่ะ โน้ต10อ่ะ
แมนครับ
แต่ว่าเมื่อกี้กล้องงามๆว่าเครื่องเมื่อกี้แต่เสียงบ่ค่อยดีปานใด เสียงมัน
บ่ชัดเจนป่ะครับ
ตัดสินใจเอา iPhone เฮ็ดแต่คลิปแต่ว่าพอ
แตกบ่เสียงแตก ต้องเฮ็ดจังซี่ไหมโอ้สวัสดีครับ
ต้องให้เสียงรอ
แต่ภาพมันใสอีหลีเนาะ
เออ
นักพากย์พันธมิตรด้วยเหรอครับนะ
ต้องทำเสียงหล่อเอานะ ถ้าเราเสียงแตกๆออกลาวนี่เรียบร้อยเลย แคทแรดลาวนี่เสร็จเลย
256ครับ สวยๆครับผม
<laughs> ฮะ
สีขาวสีฟ้าพร้อมกล่องครับ 19,900
19,900
คือของดินด่วน
นี่ข้อเสียของอันนี้เด้อหนึ่ง
สวย
เวลาเขาบอกกันอยู่นี่กล้องหน้ากับเสียงดัง เทิงหัวนี่เพลงนี่เขาเต็มๆเลยเด้นี่
บ่ปิดเสียงรอบข้างให้บ่คะ
มันปิดเสียงรอบข้างได้พร้อมติ
สวยครับ
บ่ มาเขาคุยหรือว่าเวลาหยัง
ผมให้ดูเลย อันนี้โน้ต 10พัทครับ
ยามเขาเฮ็ดวิดีโอ
อ๋อ
คัน iPhone นี่เขาเฮ็ดปุ๊บ
256 จิก เดิมๆพร้อมกล่อง
สิได้ยินเสียงคนเว้าอยู่นี่แต่ข้างหน้าสิเบา
สวยครับเนี่ยกล่องยังไม่ใหม่เลยครับ
แต่ Android นี่
เข้ากัน
มือสอง
เท่ากัน
ครับผมมือสอง
เว้าอยู่นี่กับข้างหน้าเท่ากัน
พอมือหนึ่งมันอยู่ 39,000นะครับ
เพลงมันก็ได้ยินคือกันบัดนี้มันหูดีบอกง่ายๆซะ
อันนี้แค่ 19,900
ไม่แน่อาจจะได้ยินเสียงเพลงนะเมื่อกี้นะ
ผมให้เฮียเพิ่นไล่
อีหลีเด้ ติดลิขสิทธิ์อาญะเลย
ถ่ายไล่มาให้เบิ่ง
คัน iPhone ของเฮาเว้ากบนี่มันสิได้ยินแต่เสียงเฮา
อ๋อมันมีพวกลิขสิทธิ์แล้วมันบ่ค่อยพูดเนาะ
โอ้ยเต็มๆครับ
เดิมๆครับสวยครับผม
ผัวกับเมียเถียงกันก็ติดเหลืองเด้
คือของดินด่วนนั่นบ่
มีหน้าล่ะอัน
แม่นครับ
เฮ้ยเจ้า
พอเนี่ยเพิ่นถ่ายคลิปเพิ่นกินตำบักหุ่งอยู่ทุ่งนาเพิ่นว่ามีเสียงพยาบาลประกาศมาเพิ่นก็
คือของดินด่วนนั่นจ้ะ
เพลงเสียงเพลงพยาบาล
เออเพิ่นก็ว่าอยู่ยันเสียงพยาบาลเข้ามา ก็เลยงงว่ามันสิเป็นหยัง
เพลง ไปซับคัดเอาพยาบาลลงล่ะ
โอ้ยเฮาบ่รู้เรื่องว่ามันไปเฮ็ดนี่ถูกจับเลยมันนี่
บ่ถือกแต่ว่ามันเปิดรายได้บ่ได้ซื่อๆ
อ๋อ
เฮ็ดไปก็เสียเปล่า
เสีย
ครับ
พื้นที่
19,900
หืม
สวยครับเนี่ย
คือของดินด่วนนะ
แม่น
สวยดีครับพี่สภาพนางฟ้าเลยครับ 99% ไม่มีรอยครับ
ใช่ว่ามันมาฮอดเทวดาพุ่นนางฟ้า
อันนี้ผู้หญิงเป็นคนใช้
<laughs>
โน้ต10พัทแต่ว่าของคนเมื่อกี้เนี่ยครับเป็นโน้ต20 Ultra Standard 512 จิก
เอาเทิร์นได้บ่เอา iPhone เทิร์นได้บ่
เชิญได้ครับผม
iPhone 17,000บ่
iPhone ไม่ถึง 17,000 ครับตอนนี้
17,000 17,000
ราคาวันนี้มันดาวเลยพี่ท็อปครับ
คือพอขายมื้อนั้น
เก็บ
12 เข้าวันนี้แมนครับ
17,000 โลด
เขาปรับราคาลงหมดเลยครับวันนี้
ค่ะ โอ้บ่ขายดอก
11ธรรมดา64 จิก 24,900
เอาไว้แต่เฮ็ดอยู่นี่เนาะพี่น้องเนาะ
นั่นก่อน
เหลืออยู่
เอาไว้ทำอย่างนี้แหละ
17,900ครับ
เธอเอาตัวนี้เธอนี่
หืม
สวยครับเนี่ยเดิมๆเลย
เท่าใดล่ะ 56เท่าใดก็
256ครับ
256 ของดินด่วนมัน56กว่าพุ่นนี่
ครับ อู้คือสิหลายเลยครับ
อู้
512
แม่น512กิก
iPhone ตัดง่ายกว่า
มันจะมี128 256
วิดีโอเราเก็บได้เป็นเดือนน่ะ
iPhone
ถ่ายอยู่ได้เป็นเดือนน่ะ
512
ไปมีตติ้งนำกันมาเป็นเดือนแล้วยังเอามาลงได้เสยเนาะ
สีฟ้าสวยครับ แล้วก็ติดฟิล์มครับเมื่อกี้เนี่ยฟิล์ม
บอกเลยว่ารุ่นนี้ราคาบ่ลงจักเทื่อโน้ต10พัดเนี่ย
UV
เออบ่แม่นเออโน้ตล่ะ ที่ดินด่วนใช้อยู่ราคาแข็งมาขนาดเลย
พร้อมกล่องครับลูกค้าประกันเดิมๆ
บ่เอากล่อง อันไหนที่จากตัว
ผมเอาให้คือเก่า <laughs> ผมเอาให้คือเก่า
ที่มันแพงตัดออกให้หมด โอเคโอเคโอเคเดี๋ยวดูกัน สรุป เจ๊ แอม แห้วไม่ได้สักอย่าง โอ้โทรศัพท์มันหายากครับ เอาง่ายๆก็คือ มันยังไม่ตรงสเปคก็คือ เราหาสเปค256เราหา256นะครับแต่มันมีแค่64มันไม่เพียงพอครับ โอเคครับเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้านะครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณครับสวัสดีครับ